ที่นี่ผลงานก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่หลวงพ่อให้ความสำคัญค่อนข้างมากก็คือการทำงาน เราจะเห็นว่ารายละเอียดในวิหารค่อนข้างมากครับไม่ว่าจะเป็นกำแพง
ใช่
นะไม่ว่าจะเป็นเสานะครับภาพหรือแม้กระทั่งใบโพธิ์ที่
เสาภาพ
อ่าหรือ ใบโพธิ์ที่ที่ต้นโพธิ์ที่กิจเห็น
สีเงินสีทองนี่นะครับ
ครับผมก็เป็นของที่หลวงพ่อก็นำให้พวกเราทำนะครับ
อ
หลวงพ่อท่านเมตตา
ืม
ด้วยความที่เป็นของมีคม นะครับท่านตัดให้นะครับแล้วก็ให้ลูกๆวัดทั้งพระทั้งโยมเนี่ยเป็นคนคอยเหลาไม่ให้มันคม เวลาที่เราฝึกกับพวกนี้ของมีคมเราก็จะระมัดระวังก็เป็นวิธีการสร้างสติ
มันมันเป็นสังกะสีหรือยังไงฮะเนี่ย
ครับมันเป็นสังกะสีครับมากันเป็น
อ๋ออะไรที่ทำไว้ประดับ
มากันเป็นม้วนๆจริงๆเรื่องประดับยังไม่สำคัญเท่ากับการได้ทำ
อืม แล้วมาตัดเองแล้วมันไม่บาดมือเหรอครับ
ครับตรงนี้เองเนี่ยที่เราไม่อยากถูกบาดเราก็ต้องมีสติ
อ๋อ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรากลับฮะแล้ว ยังไงกันต่อครับพี่ผมต้องเริ่มยังไงมึงจะมาอยู่ที่วัด
อ้าวเดี๋ยวถ้าจะพักที่นี่เราก็ไปลงทะเบียนกันก่อน
ต้องพักที่แน่นอนเลยครับคืนนี้
ครับ ครับเราไปกราบพระเดี๋ยวเรากราบพระกัน
คือผมอยู่กับพี่ตรงเนี้ยผมรู้สึก ผมเริ่มสนุกอะพี่คือผมรู้สึกว่าพี่มีของเล่นให้ผมเยอะแต่มันเป็นของเล่นที่แบบ
มันจะสนุกมากเวลา
เข้ามาที่ความรู้สึกของผมแบบอ้าวไอ้นี่ดูผมผมมองข้ามหมดเลยนะตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าคือเนินต้องทำอะไรต้องมีอะไรแต่เหมือนพี่มีกิจกรรมตลอดคุณลุงก็มาช่วยทำเก้าอี้มาช่วยซ่อมแซมมีกิจกรรมตลอดเดินข้ามสะพานก็ต้องระวังคือมันเหมือนมัน
ใช่ใช่
พรวดพลาดไม่ได้เนาะ
โอกาสในโอกาสในการฝึกตัวเองมีตลอดครับ
เออมันเหมือนนี่เป็นฐานกิจกรรมเลยนะเนี่ยในการฝึกจิต
ครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับหลวงพ่อถึงตั้งชื่อที่นี่ว่าธรรมอุทยาน เป็นอุทยานที่เราเรียนรู้ธรรม
อ๋อ
อ๋อลุงตู่ลุงตู่สักครู่ครับ
อ๋อลุงตู่ลุงตู่ที่ทำซ่อมเก้าอี้เมื่อกี้นะ
ใช่ครับ
ก็กางเต็นท์อยู่งี้
ใช่ครับ
แกเป็นชาวบ้านข้างนอกนะแกบอก
แกเป็นชาวบ้านครับใช่ครับ
แล้วก็มาจิตอาสา
มาจิตอาสาครับ
คือหลวงพ่อก็ เน้น
ใช่ครับ
เรื่องความเสียสละ
ใช่ครับ
คือผมรู้สึกชาวบ้านที่นี่น่ารักดีเนาะ
ครับ
ครับมีการมีงานแล้วก็แบ่งเวลาเหมือนคนในสมัยก่อนมาทำบุญเห็นตรงหลวงปู่ใหญ่
ครับ
ไม่เคยเห็นมีพาน มีแตงกวาสามลูก
ครับ
คืออะไรอะแต่ว่า มันสื่อถึงจิตใจที่แบบเรานึกถ้าคนเมืองนึกไม่ออกนะ
ครับ
แต่นี่แบบชาวสวนชาวบ้านมีอะไรถวายพระ
ครับ
มันไม่ได้ที่ตัวแตงกวาเนาะแต่มันเห็นจิตใจของคนที่
ครับ ตรงนั้นสำคัญครับครับ มีอะไรเราก็ใช้อย่างนั้น
ง่ายๆที่นี่อยู่กันง่ายๆแต่ว่า ได้สาระนะ
ครับ พี่คิดว่ามันก็เป็นลำดับขั้นตอนของเราถ้าถามว่าก่อนหน้านี้ เด็กๆยังไม่เคยตบยุงอะไรเลยเปล่าไม่ใช่นะ
เออเออไม่ใช่ค่าเยอะเหมือนกันนะ
แต่เราแต่เราแต่เราฝืนถ้าจนมันเป็นธรรมชาติใหม่
เป็นปกติ
จำได้ว่าที่หลวงพ่อบอกก็คือตอนแรกฝืนดูซิปล่อยดูซิเรายังผิดไหม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมันอุปมาอย่างนี้กิจถ้าเราถ้าเราเล่ากันแบบพี่ๆน้องๆนะว่าเราเอาไม้เราเอาไม้แบบมาขึ้นแบบใช่ไหมเราต้องลองปล่อยดูเราจะไปเอาไม้แบบหน้ามันตลอดเวลาได้ยังไง้
อืม โอ ต้องดูว่าจริงถึงไหนละ
ใช่ครับลอง
มันดัดไปถึงไหนละ
เปิดดูสิอ้าวมันอยู่ตัวละ
อ่ะอยู่ตัวละ
วันหนึ่งเละเราก็ต้องยอมรับว่าเละก็ต้องเอากรอบของศีลมาตีไม้แบบกันใหม่
ก่อกันใหม่ นี่คือเราก็ฝึกอย่างนี้ก็คือสำรวจตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
เช็คตัวเอง
ซื่อสัตย์ศีลเป็นเรื่องส่วนตัว
มันในเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรที่เราทำทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นการฝึกเป็นการฝืนเป็นการดัด
ครับ ครับ
ไม้แบบใหม่
แล้วรู้เปล่าว่าที่นี่กฎกติกานึงก็คือไม่เพ่งโทษผู้อื่น
ถ้างั้นตอนนี้ผมใจผมพร้อมมากเลยตอนนี้ผมคิดว่าผม
ครับ
รับศีลพร้อมแล้ว
พี่ก็จะ พี่ก็จะเริ่มทำความสะอาดก่อนเลย
เอานี่คือเอาคือทำอะไรก็คือทำเลยอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
ทำอะไรก็ทำเลย นี่คือการปฏิบัติแล้วนะคืออย่างนี้แปลว่าทำอะไรก็ทำ
ใช่
ถูกไหมพี่เห็นอะไรก็ทำ
ดูสิ่งที่ควรทำแล้วทำ
ใครอยู่ตรงจุดไหนเนี่ยเด็กก็ได้ธรรมะแบบเด็กผู้ใหญ่ก็ได้ธรรมะแบบผู้ใหญ่ตรงไหนก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างอย่างเราเรียนรู้ มาได้มากกว่าเด็กๆเราพอเข้าใจขึ้นอย่างนี้เราก็ให้ขนมปังแบบ เห็นกายเห็นใจของเรา
ใช่ใช่
เนาะก็เป็นแบบนี้
แล้วมันมันเป็นการฝึก คุณธรรมพื้นฐานที่สุดนะพี่ว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างเงี้ยครับอย่างที่หลวงพ่อบอกว่า
ครับ
จะฝึกอะไรสูงสูงยากยากๆเมื่อใจยังใจยังใช่ครับใจยัง
ไม่มีพื้นฐานที่
เหมือนมันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตนนะครับเจ้าพวกเนี้ยฐานเล็กๆน้อยๆลองดูซิอนุเคราะห์กันได้หรือเปล่า
อืม ต้องนั่งพื้นได้ด้วยพี่โกป้อนป้อนผมหน่อย
และและ
เดี๋ยวหมดงานนี้ก็ไปทำงานนู้นเราก็ดูเอง
เพียบวาดภาพ
เยียบ
ทำปูน
กวาดใบไม้
กวาดใบไม้หลวงพ่อให้โอวาทไว้ดัดเหล็ก
ถูพื้น ดัดเหล็กอืมเมื่อเช้า
ใครถนัดอะไรไปหรือ สมมติต่อให้เป็นผู้หญิงแล้วก็บอกว่าเราอยาก ฝึกความแข็งแรงร่างกายดัดเหล็กเรารู้ว่านี่คือนี่นี่คือข้อจำกัดร่างกายเรา
อ่า
ไปลองดูสักนิดนึง
อืม
ไหวก็ไหวไม่ไหวก็
ไม่เป็นไรมีอย่างอื่นทำ
เรียนรู้ที่จะเคารพ เงื่อนไขที่เรามีวันนี้อยู่
ยอมรับ ดัดเหล็กทำเสา
เตรียมทำเสาสำหรับหน้าวัดที่จะเป็นลานพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนใหม่ที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมา
นี่เราทำกันเองเลย
ครับพระก็ทำนะ
อ๋อ
ตัดเหล็กเองดัดเหล็กเองเทปูนครับ
อืม
ก็คือญาติโยมที่มาวัดก็ได้มาช่วยด้วย
มาร่วมร่วมช่วยกัน
ครับ แต่ว่าถ้างานแบบนี้ถ้าใครทำเป็นเราก็จะมาช่วยกันเราฝึกกับการทำงานก็จริงแต่การทำงานนั้นก็ต้องดูที่หลวงพ่อบอกคือว่าเราเจริญสติอย่างต่อเนื่องหรือไม่ครับเรารู้ตัวหรือเปล่าว่าเราทำอะไรอยู่
ฝึกกับการทำงาน อืม เหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราเรียนรู้ ทุกคนรู้ ทุกคนมาที่นี่รู้ว่าต้องทำอย่างนี้ต้องปฏิบัติอย่างนี้
ครับ เรามาเรียนรู้ครับ
เรามาเรียนรู้
เรามาเรียนรู้เราอาจจะมีความเข้าใจแต่เรามาเพื่อฝึกสิ่งนี้ให้มันกระจ่างขึ้น
ดีมากครับไม่เหมือนกับที่ผมคิดไว้เลยจริงๆผมแอบกังวลตลอดเวลาเลยนะว่า จะทำได้หรือเปล่าเนาะติดหินกาบนึกว่าติดพื้นเรียบที่ถ่ายได้ติดบนฝาผนังนะฮะความกังวลใจเนี่ยไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่ามันมีอยู่เยอะ นะแล้วก็ไป ให้แม่ชีสอน ตอนตอนที่แปะแปะหินกาบเข้าไปแม่ชีบอกเนี่ยนะเราปฏิบัติธรรมโดยการรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่เราไม่บอกแม่ชีว่าตอนนั้นเราตื่นเต้นและเรากังวลมากก็เลยถามแม่ชีว่าแม่ชี ตอนนี้ผมรู้สึกกังวลเนี่ย ว่ามันจะหล่นเนี่ยไอหินกาบที่มันแปะบนผนังมันก็ปล่อยมือมันก็หล่นใช่ไหมแม่ชีบอกว่านั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม เอาอย่างนี้ถ้าผมปฏิบัติธรรมอย่างนี้ก็ไม่เป็นอันว่าเสร็จกันเลยครับช้ามากมายเลยนะครับบอกว่าทีแรกก็อย่างนี้แหละค่อยๆฝึกไปแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะได้งานข้างนอกก็คืองานที่เราแปะหินกาบก็เสร็จด้วยงานข้างในใจเราเกิดความรู้สึกที่กังวลใจไม่สบายใจก็ให้พักไว้ก่อน พอมันรู้สึกว่าเป็นปกติเราค่อยทำต่อโอ้โห ติดหินกาบ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ บางครั้งมันอาจจะยากกว่าที่เราคิดแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ต้องคิดครับ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเลยครับว่าจะต้องทำไมเพราะตั้งใจว่าจะต้องไปปฏิบัติคือมุ่งหน้าคือเดี๋ยวจะต้องอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปแล้วทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าเออนี่คือการปฏิบัติแต่ว่าพี่เขาพาผมไปดัดเหล็ก <laughs> พาไปติดหินกาบนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ ทาสีเพ้นสีแล้วก็ได้ให้อาหารปลา เนี่ยปฏิบัติแล้ว สรุปแล้วนี่คือการปฏิบัติ เออก็เลยถามพี่โกว่าเอานี่คือปฏิบัติแล้ว บอกว่าทำแค่นี้ท่านถามว่ามีความสุขไหมอ่ะพี่โกถามมีความสุขไหมโอเคมีความสุขมีความสุขเนี่ยโอเคแล้ว ทั้งหมดเนี่ยพอดีมันน่าจะจบลงตรงที่บ้านหลังสุดท้ายหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
อืม
พอเราเข้าใจทุกอย่างเนี่ย
ไม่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 
ไม่เกี่ยวกับตรงนี้
จบลงที่ใจ ยังเวลาให้เกิดประโยชน์เอาการงานเป็นการปฏิบัติเป็นการฝึกแต่ใจของเราต้องรับรู้ นอกจากกายของเราจะเพลียเราอาจจะพักผ่อนให้บ้าง
ครับ
ใจของเรานี่ไม่ให้เกิดใจให้ได้พักผ่อนเหมือนไม่ให้ยินดียินร้ายไม่ให้เกิดกิเลสมันใจไม่มีกิเลสใจไม่เกิดเขาก็ได้พักผ่อนอยู่ในตัว ต่อไปหน้าสติปัญญาก็ต้องให้ได้พักผ่อนคิดเฉพาะสิ่งที่ควรคิดอะไรไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่คิด
อืม ครับ
อะไรเป็นประโยชน์ก็คิดคิดแล้วการกระทำของเราต้องถึงพร้อมแต่ไม่หลงไม่ยึด
ครับ ครับ
ดอกถ้าเรารู้จักมันก็อยู่กับเรานั่นแหละ รู้จักอะไรคือสมมุติวิมุตติอะไรคือตัวธรรมตัวใจจับหัวหน้าโจรได้ตัวเดียวตัวอื่นก็ไม่มีปัญหา
แต่ความคิดนี่มาเป็นชุดเลยนะหลวงพ่อ
นั่นแหละเขาก็ไม่ยอมวางง่ายๆหรอก
คือ มาเป็นป้อนเรื่อยเลยครับ
ยิ่งเราฝึกไปเท่าไหร่เจริญสติเข้าไปมากเท่าไหร่เขาก็ลุมมาจนเขาก็ไม่ยอมแพ้กันง่ายๆกำลังฝ่ายไหนจะมีมากกว่ากันฝ่ายกุศลว่ากุศล
อ๋อ
กำลังฝ่ายไหนจะชนะ ไม่ใช่ว่าฝึกปุ๊บเพียงบางทีมันก็เอาสิ่งดีๆมาหลอกเราให้มีความสุขมีดีอกดีใจมีปิติมีสุขอะไรสารพัดอย่างมันก็หลอกเราทั้งนั้นแหละเข้าใจแล้วกายของเรานี่แหละเป็นสนามรบ
อย่างนี้นะครับ ครับ
อืม
อืม
เราอย่าไปยึดติดกับสถานที่
ครับ
กายของเราเนี่ยตื่นขึ้นมาสติของเราตั้งมั่นไหมเรามีความเกียจคร้านไหมใจของเราเป็นยังไงเราจะแก้ไข ชีวิตของเราไงกายหงุดหงิดหงุดหงิดเราจะแก้ไขยังไงใจหงุดหงิดเราจะแก้ไขยังไง มันก่อตัวยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันส่งออกไปข้างนอกแล้วหรือยังหรือมันอยู่ข้างใน
อ๋อ
เนี่ยเหตุจากข้างนอกมาทำให้มันเกิดความคิดมันผุดขึ้นมาได้ยังไง เราต้องวิเคราะห์ให้มันชัดเจน
อืม ถ้าเราตามไปดูเรื่อยๆแล้วก็หมั่นที่จะเห็นตรงนี้เรื่อยๆเนี่ยตัวสติปัญญามันจะแข็งแรงเองใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เราต้องเห็นด้วยละกิเลสได้ด้วย
ครับเพราะว่าเราต้านแรงเขาไม่ไหวมันก็จะส่งเสริม
อืม
ผมเคยตามดูนะครับหลวงพ่อดูไปเรื่อยๆผมเครียดมากเลยนะครับหลวงพ่อ
ดูใจหรือดูขันธ์ห้าใจมันคลายออกจากขันธ์ห้าแล้วหรือยัง
ไม่
นานแหละ มันยังหลงอยู่
วุดไปไปมากลายเป็น
มันยังรวมกันอยู่
เรื่องไปเลยครับ
ถ้ามันแยกได้คลายได้ใจว่างรับรู้สติตามดูถึงจะมีความสุข
อืม
ใจต้องคลายออกให้ก่อนถ้าใจยังไม่คลายเนี่ยมันทั้งตึงทั้งเครียดสารพัดอย่าง ยังยังไม่ถึงเวลาเป็นที่จะผ่อนคลายที่ถึงเวลา
อืม
วิบากกรรมสมมุติเดินถึงจุดไหนมันก็จะปล่อยใจวางมันทำความเข้าใจได้เอง ไปถามดูตื่นเช้าขึ้นมาใจมันเกิดออกไปข้างนอกทั้งกี่เที่ยวถึงไม่ยึด หลวงพ่อไม่ให้เกิดเลยบอกงั้น
โอ้โห สุดยอดเลยครับไม่เกิดเลย
คลายขันธ์ห้าแล้วตัวใจก็ละขันธ์ห้าแล้วดับความเกิดของใจออก ยกใจไว้ต่างหากเอาปัญญาไปเกิดแทนทุกเรื่องจิตเกิดส่งเกิดแล้วมันปรุงมันแต่งส่งไปภายนอกบางทีก็เกิดความยินดียินร้ายเกิดความบั่นไหว
เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นไปครับ
อืม ไม่ให้ใจมัน ตัวใจน่ะมันไปร่วมกันกับมันเกิดอารมณ์ไปด้วยกันหมด
วิญญาณเป็นรวม
อืม
ถ้าโอ้โหหลวงพ่อ อันนี้ยากเลยนะครับ
ไม่ทำแล้วก็ว่ายาก ไม่ยอมเดินแล้วก็ไปปิดกั้นตัวเองว่ายาก
อืม
ยิ่งยากเท่าไหร่เรายิ่งเพิ่มความเพียร
อย่างนี้แรกๆก็จะเห็นแต่จิตเกิดอย่างเดียวแล้วครับหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ดูเราเราเราเห็นความเกิดเห็นเห็นรู้ตั้งแต่มันเกิดไปแล้ว มันก่อตัวยังไม่รู้เลยจุดมันเริ่มก่อเราก็ดับเพียงแค่ตัวใจนะตัวอาการของขันธ์ห้าอีกมันเข้ามาเมื่อไหร่ตามดูให้ละเอียดอีก
ครับ
สติของเราตัวที่ตามดูมันเผลอได้ยังไงมันอ่อนตัวได้ยังไงตรงนี้สำคัญ
อืม อืม
มันจะขาดช่วงไหนมันจะอ่อนตัวได้ยังไงมันนิวรณ์มันครอบงำกายต้องการพักผ่อนด้วยใจต้องการพักผ่อนเราขึ้นบันไดเออเราขึ้นบันไดนี่มันมีกี่ลูกกี่ขั้นก็จะถึงตัวเรือน แต่มันอยู่ในราวบันไดอันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อืมเราจะไปติดว่าเราอยู่ขั้นนั้นขั้นนี้ไม่ได้ถ้าเราเดินถึงจุดหมายคือแยกรูปแยกนามละกิเลสได้เราจะมองเห็นอานิสงส์ของขั้นบันได อันอันเดียวกันหมด
มากเลยครับ
ก็ตั้งแต่เรามีทานมีศรัทธาไหมล่ะ
อ๋อ
ทานศรัทธาความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย
ครับ
ดับความกังวลความลังเลความสงสัย
ดับความคิด
สารพัดอย่างมาแยกรูปแยกนามเราละกิเลสได้มากได้น้อยเพียงแค่
อ๋อ
น้อม ใจเข้ามาในพุทธในพระรัตนตรัยเชื่อบุญเชื่อบาป
ครับ
มันก็เข้าสู่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลเราละกิเลสได้ระดับนี้ความโลภความโกรธเราผ่อนคลายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไล่ลงไปละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดพวกนิวรณ์ธรรมพวกมลทินต่างๆอคติเพ่งโทษยกตนข่มท่านหรือมองเห็นคนอื่นต่ำยกตัวเองสูงเดี๋ยวนี้เราก็มาทำความไว้ใจกันนิวรณ์ธรรมใจของเรามีความกังวลไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ใจของเรามีความยินดีอคติเพ่งโทษหรือไม่พวกมลทินต่างๆโน่นจนละกิเลสออกได้หมด
ครับ โอ้แสดงว่าทุกเรื่องเลยเนี่ยฟังมาเนี่ยทุกอันเลย
ละกิเลสออกได้หมดทีนี้เราก็มาดับความเกิดของตัววินของใจอีกไม่ให้เกิดดับละกิเลสออกให้มันหมดอีก
อันนี้ นี้ฝั่งคิดนี้ฝั่งใจ
จนกระโดดข้ามเข้าไปสู่ฝั่งนิพพานทรงความว่างเอาไว้ข้ามโคตรปุถุชนเข้าเขตนิพพาน
ฟังธรรมหลวงพ่อเนี่ย เหมือนคนที่แบบจะเข้าใจเนาะแต่ไปไม่ถึง เราจะงงคำพูดบางคำเช่นจิตเกิด เข้าไปดูแยกธาตุขันธ์ห้านะไปดูใจเราสำรวจตัวเรากลับมาดู เหมือนเหมือนจะเข้าใจเนาะ แต่สรุปไม่ได้การที่จะเข้าใจหลวงพ่อได้อย่างเดียวเลยครับ ต้องกลับมาทำงานนี่แหละ พอกลับมาทำงานแล้วคำพูดของหลวงพ่อเนี่ยจะทับ ทับเป็นคำแปลความหมายอยู่ใน ระหว่างที่เราทำงานที่เราจะเห็นขันธ์ห้าได้ว่าเธอต้องไปดูนะแยกขันธ์ห้าให้ได้นะเนี่ยว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเอาเราก็ไล่ดูมีรูปมีเวทนาเมื่อกี้เจอเวทนาแล้วทาสี ร้อนนี่ ไม่ชอบใจไม่ มันจะปรากฏอยู่ในเหล่านี้แล้วมันไปไหนไม่ได้ครับเวลาเราทำงาน ทุกอย่างต้องมีสมาธิ เห็นความคิดที่หลอกเห็นความคิดจรไม่เข้าใจความคิดจรความคิดขยะอะไรก็เลยทำให้เราพอจะสรุปความได้ว่าธรรมะของหลวงพ่อเป็นแบบนี้ทำให้เราเข้าใจขึ้นจากการทำงาน ถ้าผมถืออาวุธไปนะวันนี้นะผมจะเสียสละครับ ผมจะเสียสละแล้วผมก็จะหมั่นสำรวจตัวเองกายใจตัวเองสังเกตความคิดของตัวเอง แล้วก็สังเกตจิตใจของตัวเองว่ามีอะไรที่มันไม่ปกติโดยการที่ว่า เมื่อสังเกตสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นแล้วก็กลับมาดูที่ลมหายใจ เมื่อเรากลับมาดูลมหายใจสิ่งนั้นจะดับไปเมื่อทุกอย่างเป็นปกติผมค่อยเริ่มทำงานในชีวิตประจำวันต่อที่นี่ก็มีสโลแกนนะสู้เพื่อละชนะทุกอย่าง สู้เพื่อละก็คือเราสู้เราสู้กับตัวเองเพื่อที่จะละทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาไม่ว่าจะผลจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามนั่นคือความเป็นปกติของจิตใจ เมื่อเราได้สิ่งนี้เราเข้าใจสิ่งนี้แล้วเนี่ย เราก็จะชนะ ทุกอย่าง